แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ วันที่ 25 มิถุนายน 2568 อัปเดตวันลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่ง ประชาชนเริ่มลงทะเบียนวันอังคาร 1 กรกฎาคมนี้ ผู้ประกอบการเปิดให้ลงทะเบียนแล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 68 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง www.เที่ยวไทยคนละครึ่ง.com วันนี้ 25 มิถุนายน 2568 เวลา 08.45 น. นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือ ครม. ได้มีมติเห็นชอบกรอบการใช้งบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์สำคัญ คือโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง ขณะนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือ ททท. ได้เปิดให้ผู้ประกอบการร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ผ่านทางเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง www.เที่ยวไทยคนละครึ่ง.com โดยประเภทผู้ประกอบการที่เปิดรับ ได้แก่ ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก ร้านค้าโอท็อป แหล่งท่องเที่ยวหรือกิจกรรมการท่องเที่ยว สปาหรือนวดเพื่อสุขภาพ รถเช่าหรือเรือเช่า และโรงแรมหรือที่พักเป็นต้น สำหรับประชาชนทั่วไปจะเปิดระบบลงทะเบียนและจองที่พักได้ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ เวลา 8 นาฬิกา ผ่านทางเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง www.เที่ยวไทยคนละครึ่ง.com และแอปพลิเคชัน Amazing Thailand โดยสามารถใช้สิทธิ์ในการเดินทางได้ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม ถึง 31 ตุลาคม 2568 ทั้งนี้คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ในการลงทะเบียน จะต้องมีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประชาชน และลงทะเบียนผ่านไทย ID แอปพลิเคชันเพื่อยืนยันตัวตนเท่านั้น โครงการดังกล่าวมีจำนวนสิทธิ์ทั้งสิ้น 500,000 สิทธิ์ โดย 1 คนใช้ได้สูงสุด 5 สิทธิ์ เมืองหลัก 3 สิทธิ์ เมืองน่าเที่ยว 2 สิทธิ์ วงเงินค่าที่พักไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนต่อห้อง ส่วนรูปแบบการสนับสนุนจะแบ่งตามวันเดินทาง ประกอบด้วยวันธรรมดา จันทร์ถึงศุกร์ รัฐบาลช่วย 50% ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนต่อห้อง วันหยุด เสาร์ อาทิตย์ นักขัตฤกษ์ รัฐบาลช่วย 40% ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนต่อห้อง นายอนุกูลระบุว่าจะต้องชำระเงินก่อนเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ทำการจอง กรณีไม่ชำระเงิน สิทธิ์จะคืนการจองกลับสู่ระบบ และต้องชำระค่าห้องพักอย่างน้อย 3 วันล่วงหน้าก่อนวันเดินทางจริง สำหรับผู้ประกอบการต้องใช้บัญชีธนาคารกรุงไทยสำหรับรับเงินจากนักท่องเที่ยว ส่วนนักท่องเที่ยวชำระค่าสินค้าหรือบริการด้วยระบบพร้อมเพย์ธนาคารใดก็ได้ และผู้ประกอบการจะได้รับเงินโอนจากรัฐภายใน 14 วันทำการ ทั้งนี้สามารถติดตามเงื่อนไขการใช้สิทธิ์โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งได้ที่เว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง www.เที่ยวไทยคนละครึ่ง.com อัปเดต 25 มิถุนายน 2568